สิทธิประโยชน์ประกันสังคม กองทุนประกันสังคม กองทุนเงินทดแทน มีอะไรบ้าง ได้รับเงินตอนไหน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง พี เอ็น Smile นะคะ มัดรวมสิทธิประโยชน์จากประกันสังคม ระหว่างกองทุนประกันสังคม กับกองทุนเงินทดแทน มีอะไรได้รับเงินในกรณีไหนบ้าง ก่อนเข้าไปฟังรายละเอียดฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ประกันสังคมมัดรวมสิทธิประโยชน์กับสองกองทุนคือ กองทุนประกันสังคม และกองทุนเงินทดแทน ซึ่งแต่ละกองทุนให้สิทธิประโยชน์แตกต่างกันอย่างไร และผู้ประกันตนจะได้รับเงินดังกล่าวในกรณีไหนบ้าง เรามาทำความเข้าใจในรายละเอียดทั้งสองกองทุนก่อนนะคะ สำหรับกองทุนประกันสังคมคือ กองทุนที่ให้หลักประกัน แก่ผู้ประกันตนให้ได้รับประโยชน์ทดแทน เมื่อต้องประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพหรือตาย ซึ่งไม่เนื่องจากการทำงาน รวมทั้งกรณีคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ชราภาพ และว่างงาน โดยมีเจ็ดกรณีดังนี้คือ หนึ่ง กรณีเจ็บป่วยหรือประสบอันตราย ไม่เนื่องจากการทำงาน ผู้ประกันตนต้องนำส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สาม เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือน ก่อนวันรับบริการทางการแพทย์ โดยผู้ประกันตนจะได้รับการรักษาพยาบาลโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เมื่อเข้ารับการรักษาพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์ และได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างจริง แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยได้รับครั้งละไม่เกิน เก้าสิบ วัน ปีละไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เว้นแต่โรคเรื้อรังไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วัน กรณีทันตกรรมได้รับค่าบริการทางการแพทย์ เท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็น ไม่เกิน เก้าร้อย บาทต่อปี กรณีถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน และผ่าตัดฟันคุดนะคะ สอง กรณีคลอดบุตร ผู้ประกันตนต้องนำส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือน ก่อนวันคลอดบุตร โดยผู้ประกันตนหญิงจะได้รับค่าคลอดบุตรเหมาจ่ายจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง และได้รับเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตร ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย เก้าสิบ วัน ไม่เกิน สอง ครั้ง สำหรับผู้ประกันตนชายจะได้รับเฉพาะค่าคลอดบุตรเหมาจ่ายจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง และได้รับค่าฝากครรภ์จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ สาม กรณีทุพพลภาพไม่เนื่องจากการทำงาน ผู้ประกันตนต้องนำส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สาม เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือน ก่อนทุพพลภาพ อันไม่ใช่เนื่องจากการทำงาน กรณีทุพพลภาพระดับความสูญเสียไม่รุนแรง ประเมินการสูญเสียตั้งแต่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ในอัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวัน ตลอดระยะเวลาที่ไม่สามารถทำงานได้ ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน กรณีทุพพลภาพระดับความสูญเสียรุนแรง ประเมินการสูญเสียตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวันตลอดชีวิต โดยรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลของรัฐ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สำหรับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ สี่ กรณีตาย ผู้ประกันตนต้องนำส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง เดือน ภายในระยะเวลา หก เดือน ก่อนถึงแก่ความตาย โดยจะได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาท และเงินสงเคราะห์กรณีตายดังนี้ กรณีจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบหก เดือนขึ้นไป แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือน รับเงินสงเคราะห์ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย สี่ เดือน กรณีจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนขึ้นไป รับเงินสงเคราะห์ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย สิบสอง เดือน ห้า กรณีสงเคราะห์บุตร ผู้ประกันตนต้องนำส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน ภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือน ก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทน โดยจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเหมาจ่ายเดือนละ แปดร้อย บาท ต่อบุตรหนึ่งคน หก กรณีชราภาพ แบ่งออกเป็นเงินบำนาญชราภาพ และเงินบำเหน็จชราภาพ สำหรับผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสิทธิ์ลง โดยถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน สำหรับผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้รับเป็นเงินบำเหน็จชราภาพ โดยกรณีจ่ายเงินสมทบต่ำกว่า สิบสอง เดือน ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพ เท่ากับจำนวนเงินสมทบเฉพาะส่วนของผู้ประกันตน กรณีจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ สิบสอง เดือนขึ้นไป ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพ เท่ากับจำนวนเงินสมทบที่ผู้ประกันตนและนายจ้างจ่ายสมทบ พร้อมผลประโยชน์ทดแทน เจ็ด กรณีว่างงาน ผู้ประกันตนต้องนำส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนการว่างงาน กรณีถูกเลิกจ้างจะได้รับเงินทดแทนในระหว่างการว่างงาน ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ครั้งละไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน กรณีลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง จะได้รับเงินทดแทนในระหว่างว่างงาน ในอัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ครั้งละไม่เกิน เก้าสิบ วัน โดยผู้ประกันตนต้องขึ้นทะเบียนและรายงานตัวกรณีว่างงาน ผ่านระบบ e-service ภายใน สอง ปี นับแต่วันที่ถูกเลิกจ้างหรือลาออก หรือสิ้นสุดสัญญาจ้างและรายงานตัวตามกำหนดนัด เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินทดแทน สำหรับกองทุนเงินทดแทนคืออะไร เป็นกองทุนตามพระราชบัญญัติเงินทดแทน พศสองห้าสามเจ็ด จัดเก็บเงินสมทบจากนายจ้างฝ่ายเดียว ตามประเภทความเสี่ยงของกิจการ เพื่อนำไปจ่ายทดแทนให้ลูกจ้าง กรณีประสบอันตราย เจ็บป่วย สูญเสียสมรรถภาพ ทุพพลภาพ ตาย หรือสูญเสียเนื่องจากการทำงาน โดยกองทุนเงินทดแทนจะคุ้มครองทันที ตั้งแต่วันแรกที่เข้าทำงานให้นายจ้าง เมื่อลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงาน กรณีไม่สามารถทำงานได้ตั้งแต่วันแรก กรณีสูญเสียสมรรถภาพในการทำงานของร่างกายไม่เกิน สิบ ปี กรณีทุพพลภาพตลอดชีวิต กรณีตายสูญหาย สิบ ปี โดยจะได้รับสิทธิประโยชน์ดังนี้นะคะ หนึ่ง ค่ารักษาพยาบาลจนสิ้นสุดการรักษาในสถานพยาบาลของรัฐ สอง ค่าทำศพจำนวน ห้าหมื่น บาท สาม ค่าทดแทนรายเดือนเมื่อลูกจ้างมีการหยุดงาน สูญเสียสมรรถภาพ ทุพพลภาพ ตาย หรือสูญหาย จะได้รับค่าทดแทน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายเดือน ก็เป็นสิทธิประโยชน์ของแต่ละกองทุน ทั้งกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทน ซึ่งแต่ละกองทุนจะให้ความคุ้มครองอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์และสิทธิประโยชน์ของแต่ละกองทุนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ